คือมีรถถึงมันก็ดึงขึ้นแล้วเนาะ นะ มาขึ้นกันพี่น้อง ขึ้นบ่ โอ้ จำลิฟต์ได้รอนะ ถ้ารอหน้ามัน โอ้ ยังลงหนักกว่าเก่า แนวดูพี่ ส่งสิมาเด้อล่ะ คันเร่งมือไว้อยู่ลูกพี่ ไป ไปลาไป ไปลาไป โอ้ ไป ก็หน้าฮอดประตูบ่หมุนเนาะ เอา เอา โยกไปโยกมาเป็นตะขึ้นอยู่เลยล่ะ มันสิลงเลยก็เก่าบ่ เพราะว่าอันท้องมันดูแล้ว เนี่ย บาดถอยเป็นตะมาอยู่เด้ 108 เอสนะพี่น้อง ไปเบิ่งทางพี่ เบิ่งทางพี่ แต่ไม้ห้องรอหน้าข้างน้อยจังน่าจะขึ้นนะ บ่ลงรถก็เก่าบ่ลูกพี่ ยังบ่หลุด ดิ้นยังไงก็บ่หลุด ก็ไปอยู่เด้ ไปได้หน่อยเดียว ครับว่า เอา ดิ้นยังไงให้มันหลุด ดิ้นเข้าไป แต่คือสิไปอยู่เด้ ไปได้ทีละประมาณจักคืบหนึ่งนี่ล่ะนะ เอา คันนี้แนวมาห้องใส่ล้อหลังนี่ขึ้นอยู่เด้ เอา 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 เพียงคือค่าติ เรือน้ำ นั่นแนวผ้าค่า โซลาร์เซลล์ มีแนวห้องเออมันก็มีแนวใส่ข้างหน้าที่ขึ้นอยู่ เดี๋ยวนะขาคุยกับลูกพี่ก่อน ลูกพี่เราหอบใบไว้มายัดเลย เอามายัดจะรอหนาวนี่ จักหน่อยมันห้องจักหน่อยแล้วว่า เดี๋ยวเบิ่งอีกรอบนึงเด้อพี่น้อง ไปอีกรอบนึง โอ้ มันก็ลุยคือกันนี่ ก็หนานมุดลงไปไหม ก็ขึ้นด้วยบาทนี่คือ เดี๋ยวพี่เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่เฝ้าเดินนะเอา เอา พี่ มันถอยมาแล้วเจ้าน่ะก็เฟี้ยงยัดลงก็เฟี้ยงมันถอยมาอยู่หั่น เออเอาน่ะยัดซะก่อนใบอ้อยยัดอีกก่อน ยัดล้อหลังพร้อมก็ได้ มันมาอยู่ไหม ใบอ้อยมายัดก่อน เดี๋ยวมันถอยมาเลย แม่นใบอ้อยยัดลงข้างล้อหลังนี่ก็ได้ มันไข่ก็ว่าหันอยู่แม่ก็สิว่า มันติ่งอยู่ว่าหันมันบ่ติ่งแล้วบัดนี้มันติ่งแล้ว ยัดล้อหลังก็ได้ล้อหน้าก็ได้ โอ้โหเขาแม่นยัดล้อหลังไว้เนี่ยมันขัก นะมือข่อยก็พากเก่งๆเลย <laughs> ก็อยากให้รถเราขึ้นเนาะ ก็ตุ่มซะแล้ว คือบาดนี่ เอาดูบาดนี่ ไว้ให้ยัดลงอีกก็แล้วว่า
นี่รถผมเนาะ
<laughs> ว้าย รถข้านี่เมื่อยเด้อรถข้านี่เมื่อยก็ บาดมันเอาขึ้นแห้งคักเด้อบาดเอาขึ้น ไปทางยัดเปลืองแล้วกัน มารอบสามบัดนี่ รอบสามรอบสาม ไปได้ลาไปเด้อ เออรอบหน้าขึ้นแล้ว ได้ลาไปได้บัดนี่ เออไปไปไปโอ้เหยียบไปลูกพี่ เออ พอ พอ พี่ พอ พอ ยัดเฟี้ยงก่อน เอ้ย ไป ไป พี่ ไป ไป ไปนะ ไป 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 ไปอยู่พี่ เออ ได้แฮงแท้บัด ไป เออ เออ ไป ไป เออ ไป เออ จะดีดี มึงอย่าจื้อ ไป ไปฆ่าใส่อีก ไป ไปดาไป เฮ้ย บ่ไหวถอยเด้อลูกพี่เด้อ ไป ไปลูกพี่ไป เออ จะถอยมาไหนเด้อลูกพี่เด้อ โอ้ ใช่ แหกข้องไว้เด้อ ไป ไป ไปลาไป ไป ไป ไปลาไป เออ ไปดิบัด ไปดิบัดนี่ เออ เอ็ด บาดนี้อย่าจื้อ แล่นเข้าบ้านลิดบาดนี้ เรียบร้อย เอาได้บ่เวิร์ดนี่ <laughs> แล้วเมื่อยแล้ว แล้วยกหนึ่งว่าหั่นแล้วว่า ไป กินเรียบร้อย มาเบิ่งร่องรอยพี่น้องเอ้ย ย่างจังเลย น้ำโซลาร์เซลล์เนาะ ลงเสร็จแล้ว อันนี้มื้อนี้สิมาเอาได้บุ ไป เฮ้า เอาเด้อ ขอบคุณที่รับชมที่เอาใจช่วยกันนะ เอาใจช่วยลูกพี่เรา ไปกันลุยน้ำเสียเราคือกันล่ะ ก็ขึ้นเมื่อยเด้ รถติดนะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ กับอ้ายเฉลิมพลพาเลาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี